ความซับซ้อนของความสัมพันธ์ยุคใหม่แบบออนไลน์และความโดดเดี่ยวในชีวิตจริงความไม่มั่นคงของตัวตนที่ปลอมแปลงขึ้นมาและบาดแผลทางอารมณ์จากความรักที่เคยผ่านทำให้ใครบางคนต้องตายอย่างโดดเดี่ยวจากความเข้าใจผิดสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าความตายอย่างโดดเดี่ยวเป็นเรื่องราวของเอเดนชายหนุ่มที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่เขาก็พยายามค้นหาใครสักคนที่จริงใจและพร้อมจะเดินไปด้วยกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ ไอเดนชายหนุ่มหน้าตาดีกำลังแต่งตัวและซ้อมพูดกับตัวเองที่หน้ากระจกโดยอาการตื่นเต้นจนมือไม้สั่นไปหมดคุณสวยและดูดีมากๆผมดีใจที่ได้เจอคุณผมว่าเราน่าจะไปด้วยกันได้ไอเดนท่องซ้ำๆอยู่อย่างนั้นจนแต่งตัวเสร็จ วันนี้ไอเดนมีเดทกับเคที่มันเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกหลังจากรู้จักกันทางโลกออนไลน์ในเวลาต่อมาไอเดนพร้อมแล้วเขานั่งอยู่ที่โต๊ะและพูดเหมือนที่ซ้อมมาด้วยความมั่นใจแต่ยังไม่ทันจะจบประโยคมีเสียงโทรศัพท์ดังขัดจังหวะซะก่อนปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกล่อมทำไมไอเดนถึงปล่อยให้เธอรอมาแล้วหนึ่งชั่วโมงกว่าไอเดนเป็นใครจึงมาทำแบบนี้ไอเฮงซวยไปตายซะแล้วก็วางสายไปซึ่งจริงๆแล้วไอเดนยังคงอยู่ที่ห้องของเขาโดยไม่ได้ออกไปตามนัดจานอาหารบนโต๊ะก็มีแค่ออมเล็ตเบื้องหน้าก็คือหุ่นเพียงครึ่งตัวที่เอาหน้าของเคที่มาใส่เพื่อสมมติว่าเป็นตัวของเธอไอเดนหยิบแว่นมาสวมแล้วคิดกับตัวเองเขาไม่รู้จะขอโทษเคที่อย่างไรเขาไม่ได้ไปตามนัดเพราะยังไม่มีความกล้าพอเขาไม่ได้อยากจะโกหกและอยากจะทำร้ายความรู้สึกใครการคุยกับผู้หญิงในโลกออนไลน์เพราะเขาอยากมีตัวตนอยากเป็นคนหล่อมีความมั่นใจมีความพร้อมอย่างที่ผู้หญิงคลั่งไคล้แต่ถ้าพวกเธอได้เจอตัวจริงแล้วรู้สึกไม่ชอบขึ้นมาเขาจะทำตัวอย่างไรไอเดนก็ไม่ชอบตัวเองนักที่ไม่มีความกล้าหรือความมั่นใจความรู้สึกมันเหมือนเขาล้มอยู่กลางถนนโดยที่คนรอบข้างมองไม่เห็นหรือจริงๆแล้วพวกเขาอาจเลือกที่จะไม่มอง ไอเดนเอาหุ่นเก็บที่และเอาหน้าเคที่ใส่กล่องที่มีหน้าสาวๆอื่นอยู่นับไม่ถ้วนครั้งแล้วครั้งเล่าที่มันลงเอยแบบนี้เมื่อไหร่กันนะที่เขาจะมีความกล้าความมั่นใจที่จะพบเจอสาวๆทุกวันนี้แค่การก้าวออกจากห้องยังเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเขา ไอเดนทำงานที่ร้านแห่งหนึ่งในช่วงพักเบรกขณะนั่งทานมื้อเที่ยงเอเลนเพื่อนร่วมงานสาวรุ่นใหญ่เดินมาระบายให้ฟังอาทิตย์หน้าเธอถูกตัดเวรสองวันเพื่อไปให้กับดาลีนดาลีนทำงานหนักเพราะสามีบ่นว่าเงินไม่พอแต่ดาลีนกลับไปเจอโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าสามีของเธอยังคบอยู่กับภรรยาคนเก่าน่าสงสารเธอจริงๆคนที่สนิทกันขนาดนี้ทำไมถึงกล้าหักหลังกันได้แล้วจะมองหน้ากันได้ยังไง เอเลนหันมาสบตาไอเดนแล้วถามไอเดนไม่ได้กำลังคบใครอยู่ใช่ไหมไอเดนตื่นเต้นทันทีเมื่อถูกถามเรื่องนี้และตอบแบบลนลานไม่เลยเขาไม่ได้กำลังคบใครเขาไม่มีเวลาสนใจเรื่องแบบนี้ เอเลนหัวเราะเบาๆเธอแค่ถามเล่นๆเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรไอเดนก็เป็นคนดีที่นี่และเป็นขวัญใจสาวโสดเช่นเธอเสมอ ไอเดนอึ้งก่อนจะหัวเราะอย่างเขินอายซึ่งเอเลนยังคงยืนยันด้วยใบหน้าจริงจังมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หลังเลิกงานเอเดนนอนแช่น้ำคิดเรื่องราวต่างๆมีเสียงเคาะประตูพร้อมเสียงขอความช่วยเหลือเธอลืมกุญแจไว้ในห้องและตอนนี้ไม่สามารถกลับเข้าไปได้หญิงสาวคนนี้เธอชื่อว่าเชลซีและเธอก็อยู่ห้องตรงข้ามนี่เองเชลซีถามถึงเบอร์ผู้จัดการไอเดนตอบเขามีแล้วจัดแจงโทรไปหาผู้จัดการด้วยตัวเองและก็ได้ผลว่าในเวลาไม่นานเดี๋ยวผู้จัดการจะมาเปิดห้องให้ เชลซีกล่าวขอบคุณและแนะนำตัวเธอเพิ่งย้ายมาที่นี่และคิดว่าห้องไอเดนค่อนข้างจะรกนั่นคงจะเป็นเพราะเพิ่งย้ายมาเหมือนกันจนไม่มีเวลาจัดของใช่ไหมไอเดนบอกอย่างอายๆเขาอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วเชลซีชอบใจโทรศัพท์ของไอเดนมันดูเป็นของวินเทจไอเดนบอกเขามีแค่เครื่องนี้เท่านั้นเพราะไม่มีมือถือเชลซีรู้สึกทึ่งเมื่อเธอได้ยินเธอเองก็อยู่นอกระบบพวกนี้ไม่มี Facebook หรือ Instagram อะไรพวกนั้นพวกนี้มันดูปลอม เชลซีหันไปเห็นบนโต๊ะมีจิ๊กซอว์ที่วางอยู่อย่างเละๆเธอพุ่งเข้าไปหามันทันที เชลซีบอกว่าเมื่อตอนเด็กๆเธอคลั่งไคล้มันมากเคยหมกมุ่นต่อสามร้อยชิ้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่พอต่อเสร็จแล้วก็ลืมมันแล้วก็เริ่มต่อใหม่ ไอเดนได้แต่นิ่งฟังที่เธอพูดด้วยความหลงไหล เชลซีถามถึงร้านซักผ้าไอเดนนิ่งสักพักแล้วบอกมีร้านหนึ่งตรงถนนเดินไปเรื่อยๆเลยปราสาทตาเมือนธมไปนิดเดียวมันอยู่ทางซ้ายมือ ขณะนั้นมีเสียงช่างที่มาเปิดห้องให้เคาะประตูขัดจังหวะเสียก่อนการสนทนาจึงยุติลง หลังจากเชลซีออกไปแล้วไอเดนก็ยิ้มอย่างมีความสุข วันเวลาผ่านไปไอเดนยังคงมีความสุขกับการได้คุยกับสาวแปลกหน้าส่วนใหญ่ถามเรื่องดินเนอร์แต่ไอเดนกลับถามไปว่าเธอชอบต่อจิ๊กซอว์ไหมซึ่งมันก็ได้รับเสียงปฏิเสธและทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ตลก มีเสียงเคลื่อนไหวหน้าห้องไอเดนถลาตัวไปที่ประตูมองลอดตาแมวออกไปเห็นเชลซีกำลังหอบตะกร้าผ้าเพื่อไปซัก ไอเดนทิ้งทุกอย่างที่ทำอยู่เอาเสื้อผ้าใส่ตะกร้าบ้างแล้วออกไปร้านซักรีดเช่นกัน เมื่อไปถึงก็ได้เห็นเชลซีจริงๆเธอกำลังเอาผ้าขึ้นจากถังไอเดนยิ้มและแอบมองเธออยู่นอกร้านไม่กล้าเข้าไปทักเขาทำได้เพียงเฝ้าดูอยู่แบบนั้น เชลซีเผลอทำผ้าตกหนึ่งชิ้นหลังจากเธอกลับไปแล้วไอเดนเข้าไปเก็บมันด้วยความทนุถนอมมันก็คือเสื้อซับในลูกไม้สีแดงสด และแน่นอนในคืนนั้นบนโต๊ะอาหารเสื้อซับสีแดงถูกสวมอยู่บนตัวหุ่นนั่งทานมื้อค่ำกับไอเดนที่อยู่ในชุดหล่อ วันต่อมาไอเดนกำลังวุ่นอยู่กับจิ๊กซอว์ที่เก็บได้จากถังขยะ เอเลนเข้ามาหาพร้อมเสื้อหนึ่งตัว เธอมอบมันให้กับเอเดน มันเป็นเสื้อสีชมพูสวยและมีชื่อเขาอยู่ด้านล่าง ไอรีนยังเล่าให้ฟังต่อ เธอได้คูปองถ่ายรูปฟรี และรูปที่ได้มันก็ดูสวย พร้อมยื่นให้ไอเดนดูเหมือนหวังจะให้เขาชมและตื่นเต้น แต่สิ่งที่ได้ก็คือการชมแบบเหนื่อยๆด้วยสีหน้าเรียบเฉย เอเลนถอนหายใจด้วยความผิดหวังแล้วบอกแกเกอร์ เธอจะเอารูปนี้ไปโพสต์ในเว็บหาคู่ เพื่อจะมีคนสนใจจนได้นัดพบจริงๆแบบส่วนตัว ไอเดนนิ่งไปสักพักแล้วตัดสินใจถาม เอเลนจะทำอย่างไรถ้าเจอคนที่ชอบจริงๆ และต้องทิ้งระยะนานแค่ไหนถึงชวนออกเดทได้ เอเลนถามไอเดนไปเจอใครเข้า ไอเดนก็ตอบเขาเพียงแค่อยากรู้เท่านั้น เอเลนบอกเธอเองก็ไม่รู้ว่าต้องนานแค่ไหน แต่มันก็ไม่ควรจะนานเกินไป มันเหมือนเวลาที่เราอยากจะพูดอะไรสักอย่าง ก็เพียงแค่พูดมันออกไป ถ้าเวลาและสถานการณ์เหมาะสม การจูบคือสิ่งที่บอกได้ว่าถึงเวลาต้องออกเดทแล้วหรือยัง ตลอดเวลาที่คุย เอเลนมองหน้าไอเดนด้วยตาที่เยิ้มฉ่ำ ผิดกับไอเดนที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย เมื่อกลับถึงห้อง ไอเดนเขียนโน้ตโดยเจ้าหุ่นใส่ชุดของเชลซีนั่งอยู่ข้างๆ เฮ้ เชลซี คุณเป็นอย่างไรบ้าง อยากกินอะไรไหม แต่ไอเดนก็ต้องฉีกกระดาษที่จดทิ้งไปอันแล้วอันเล่า เขาฉีกทิ้งไปหลายแผ่นมากแล้ว แต่ก็ยังหาประโยคที่ถูกใจไม่เจอ ไอเดนตัดสินใจเขียนมันขึ้นอีกครั้ง เฮ้เชลซี โทรมาหาหน่อยได้หรือไม่ จากนั้นก็เอามันไปติดหน้าห้องของเธอ แล้วรีบกลับเข้าห้อง เช็คโทรศัพท์ว่าสายว่างแน่ๆ จากนั้นไอเดนก็มาซ้อมที่หน้ากระจกอันเก่า โดยประโยคเดิมๆ คุณดูสวยมาก ผมดีใจที่เห็นคุณ เราจะต้องไปกันได้ การซ้อมไม่ค่อยดีนัก เขายังพูดไม่เป็นจังหวะและติดติดขัดขัด ทั้งๆที่พูดมันมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว เวลาผ่านไปด้วยใจระทึก และตอนนี้ก็เหมือนไอเดนจะรู้สึกแล้วว่า เขายังไม่พร้อมจะเจอเชลซีและพูดเรื่องนี้ ไอเดนออกไปเพื่อจะดึงกระดาษโน้ตคืน แต่ทว่าเชลซีหยิบมันไปแล้ว ไอเดนทรุดตัวลงนั่งทันที สิ่งที่เขาทำลงไป เชลซีอาจจะไม่ชอบและเดินจากเขาไปเหมือนคนอื่นๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ไอเดนต้องตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ของเชลซี ไอเดนรีบบอกเขาได้จิ๊กซอว์อันใหม่มาจากที่ทำงาน มันคงจะดีถ้าเชลซีสนใจจะมาช่วยกันต่อ แต่ถ้าไม่สะดวกเขาก็ไม่ว่าอะไร ก็เข้าใจแหละว่าวันนี้มันคือวันศุกร์ เชลซีอาจจะมีนัดที่อื่นแล้ว ปลายสายเงียบไปสักพักก่อนจะตอบตกลง เธอจะมาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง หลังวางสายแล้วไอเดนแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เขายิ้มอย่างมีความสุข แต่เดี๋ยวก่อน สภาพในห้องตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับลังหนู หญิงจะมาที่ห้องทั้งที มันควรจะสะอาดสักหน่อย เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงโทรหาเอเลน ขอร้องให้เธอเข้ากะแทนเขา เพราะเขารู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อย ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เอเลนจะอยู่แทนเขาเอง เวลาผ่านไปจนถึงหกโมงเย็น ห้องเรียบร้อยและดูดีที่สุดในรอบสี่ปีตั้งแต่ย้ายเข้าอยู่ มีเสียงเคาะประตูตรงเวลาเป๊ะไอเดนในชุดหล่อเปิดประตูด้วยหน้าเปื้อนยิ้มทั้งสองนั่งทานพิซซ่าที่ไอเดนทุ่มทุนสั่งมาทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีทานอาหารพร้อมกับเสียงหัวเราะ หลังจากนั้นก็เป็นการต่อจิ๊กซอว์ที่เพิ่งได้มาใหม่ ไอเดนตัดสินใจถามเชลซีจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนซึ่งเชลซีบอกเธอไม่ค่อยชอบที่นี่นักมันเงียบสงบจนเกินไป ไอเดนหน้าจ๋อยเล็กน้อยก่อนจะถามต่อแล้วได้พบคนที่ใช่บ้างหรือยังเชลซีตอบสวนทันทีเธอไม่ได้กำลังมองหาใครแบบนั้นและพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันพวกผู้ชายหวังเพียงเรื่องบนเตียงเท่านั้นไอ้พวกเลว เอเดนรีบขอโทษแต่เชลซีไม่ถือเธอแค่อยากบอกเรื่องเจ็บปวดที่เคยผ่านมาและอยากอยู่คนเดียวแบบไม่มีตัวตน เอเดนบอกเชลซีไม่ใช่แบบนั้นเชลซีมีตัวตนสำหรับเขาเสมอเขาเคยรู้สึกประหม่าเวลาได้คุยจริงๆกับผู้หญิงแต่ก็พยายามฝึกให้คล่องเวลาที่ได้พบเจอคนที่ถูกใจจะได้พูดไม่ติดขัด เชลซีหัวเราะและเรียกชื่อเอเดนเพื่อดึงสติเขาแต่กลับถูกเอเดนตวาดด้วยเสียงอันดังอย่าเพิ่งขัดจังหวะฟังที่เขาพูดให้หมดซะก่อนเอเดนตั้งสติและพูดตามที่เคยซ้อมคุณดูสวยมากผมดีใจที่คุณมาที่นี่และเราทั้งสองคนจะต้องไปด้วยกันได้แน่นอน ทำให้เชลซีถึงกับอึ้งแต่เอเดนคิดว่าเชลซีนิ่งเพราะรอการจูบเอเดนยื่นหน้าเข้าไปอย่างรวดเร็ว เชลซีลุกขึ้นหนีด้วยความตกใจแล้วเดินเข้าไปในครัวปล่อยเอเดนนั่งนิ่งเพราะสับสนและทำอะไรไม่ถูกเขาไม่น่าทำแบบนั้นกับเธอเลยการจูบคือตัวชี้วัดมันใช้ไม่ได้จริงๆเอเดนเครียดขึ้นเรื่อยๆเชลซีเดินออกมาและตัดสินใจจะกลับห้องไอเดนรีบวิ่งเข้าไปคว้าแขนเชลซีหันกลับมายกหูโทรศัพท์ฟาดหน้าเอเดนเต็มแรงจนเลือดกลบปากและจมูก และครั้งนี้กลับเป็นเชลซีนี่แหละที่เริ่มคุมตัวเองไม่ได้เธอหยิบโทรศัพท์ทั้งเครื่องเดินเข้าหาเอเดนอย่างช้าๆแล้วเอามันทุบหัวเอเดนหลายครั้งจนเขานิ่งไปใช้สายโทรศัพท์มัดมือเอเดนจากด้านหลัง มีเสียงเคาะประตูห้องขัดจังหวะ เชลซีรีบเอาผ้าคลุมร่างไอเดนไว้และคว้าเสื้อยืดที่แขวนอยู่มาใส่ทับเสื้อที่เปื้อนเลือดซ่อนมีดไว้ด้านหลังแล้วเดินไปเปิดประตู เอเลนนั่นเองเธอตั้งใจมาเยี่ยมไอเดนเพราะบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายแต่ก็แปลกใจเพราะคนที่เปิดประตูก็คือเด็กสาวหน้าตาดีและกำลังใส่เสื้อใหม่ที่เธอซื้อให้ไอเดน เชลซีบอกตอนนี้ไอเดนกำลังอาบน้ำอยู่เอเลนจะเข้ามารอก่อนไหม เอเลนสองจิตสองใจจะเข้าแต่เมื่อเห็นจิ๊กซอว์บนโต๊ะเธอจึงตัดสินใจกลับไปในที่สุดด้วยความเศร้าไอเดนคงจะมีแฟนแล้วเธอจึงแห้วตามระเบียบ จากนั้นเชลซีขับรถเข้าป่าซึ่งห่างไกลผู้คนเปิดท้ายรถเอาไอเดนลงมาลากเขาออกไปทิ้งให้ไกลจากถนนแล้วรีบวิ่งเพื่อจะกลับขึ้นรถ มีเสียงไอของไอเดนเชลซีหยุดทันทีเขายังไม่ตายนี่นา เชลซีจึงกลับมาที่รถหยิบถุงพลาสติกใบใหญ่มาครอบหัวเอเดนพร้อมกับพันสกอตเทป หยิบหินก้อนใหญ่ตั้งใจทุบหัวเอเดนแบบบรรจง เชลซีคิดว่าไอเดนคือคนดีคือเพื่อนใหม่ที่จริงใจและคบได้เธอไม่คิดเลยว่าในที่สุดไอเดนก็คิดกับเธอเหมือนคนอื่นๆที่ผ่านมาเธอไม่มีทางเลือกเชลซีต้องปกป้องตัวเองเช่นกันคนที่จริงใจบนโลกนี้อาจไม่มีอยู่จริงทุกคนตามหาความรักพอได้ความรักแล้วก็จะเริ่มเบื่อมันหนีหน้าหรือไม่ก็ทำร้ายร่างกายกันจากนั้นก็จะมีคนที่ถูกโกงและคนโกง เชลซีจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นกับเธออีกเด็ดขาด แล้วหนังก็จบลงครับ ไอเดนเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ไม่มีความมั่นใจแต่อยากจะมีใครสักคนจึงสร้างตัวตนโกหกในโลกออนไลน์แล้วก็เบี้ยวนัดกับทุกคนเพราะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เมื่ออยู่ต่อหน้าสาว ส่วนเชลซีไม่รู้ว่าเธอได้พบเจอเรื่องอะไรแค่ไหนมาจึงไม่ไว้ใจใครเลยและคิดว่าไอเดนก็คงเหมือนคนอื่นเธอจึงต้องป้องกันตัวเองแต่ก็หนักมือและโหดเกินไปหน่อย ส่วนเอเลนไม่เข้าใจว่าทำไมไอเดนไม่ชอบโธ่เอเดน นี่ถ้าเอเดนหน้าตาดีได้สักครึ่งหนึ่งของผมนะปัญหาแบบนี้ก็ไม่เกิดแน่นอน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ